ตัวลาย หัวโหนก ร่าเริง ขี้เล่น คือลักษณะเด่นและนิสัยที่ชวนให้หลงใหลของสัตว์น้ำชนิดหนึ่ง ที่เราเรียกกันว่าปลาหมอสี จนทุกวันนี้เป็นที่นิยมในกลุ่มผู้เลี้ยงปลาสวยงาม และมีการประกวดประชันของปลาหมอสีกันแทบทุกจังหวัด จังหวัดพิษณุโลกเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีผู้ชอบเลี้ยงกันมาก
Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me. Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped.
และ สถานที่ที่เราทุก
I wonder when the world stopped caring last night.
คนต้องไปหาปลาหมอสีพันธุ์ดีก็คือ
Two kids shot while the whole block staring.
ทศฟาร์ม
I will never understand this society. But they try to murder me.
สวัสดีค่ะลุงทศเป็นไงบ้างคะสบายดีนะคะคุณลุง
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้หนูก็จะมารบกวนคุณลุงช่วยสอนวิธีการเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาหมอสีค่ะเราจะเริ่มที่ตรงไหนก่อนดีคะขั้นตอน
ก็จะเริ่มที่ พ่อแม่พันธุ์ก่อน
ค่ะ
เนาะ พอจากพ่อแม่พันธุ์หาพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วก็มา ขั้นตอนการเทียบ แล้วก็เพาะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อเป็นตัวแล้วก็จะมีอนุบาล1อนุบาล2
ค่ะ
จนกระทั่งไซส์ได้ขนาดที่จะจับขายได้
ค่ะ
เนาะอันเดี๋ยวเราไปดูพ่อแม่พันธุ์กันดีกว่า
ค่ะแล้วนี่เป็นตัวอย่างพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่คุณลุงคัดแยกไว้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้นะเราก็จะมาเลือกพ่อเลือกแม่ได้แล้วเราก็จะมาใส่ในตู้เพาะ ใส่ในตู้เพาะก็จะมีที่กั้นก่อนเพื่อที่จะให้เขาอะไรทำความรู้จักกันสักระยะหนึ่ง นะ
อืม
เมื่อทำความรู้จักกันแล้วนะถึงจะ ปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกัน
อืมค่ะแล้วอย่างนี้ ช่วงเวลานานไหมคะที่กว่าเขาจะได้อยู่ด้วยกันนะคะหรือว่าแล้วแต่ช่วงเวลาของเขา
อันนี้จะต้องดูว่าตัวเมียนั้นนะมันพร้อมหรือยัง
อ๋อค่ะ
คือสัตว์เนี่ยนะมันจะมีช่วงเขาเรียกว่าช่วงฮีทก็คือช่วงที่เขาจะไข่
อ๋อค่ะ
คือไข่ในท้องเขาจะแก่เนี่ยนะเขาจะแสดงพฤติกรรมทางกายออกมาก็คือตัวจะดำแล้วก็จะมีท่อเพศยื่นออกมาประมาณสักครึ่งเซน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอมีท่อเพศยื่นขึ้นมานะเขาก็จะปัดที่ละ เขาจะเริ่มไข่ละ
อ๋อ
ปัดที่ก็หมายถึงตอนนี้เราก็จะรู้แล้วว่าตัวเมียจะไข่
ค่ะ
เราก็มีจุดประสงค์ว่าจะให้ไข่ในตู้ก็ปล่อยเขา
ค่ะ
แต่ถ้าจะเคลื่อนย้ายไข่ไปไว้ที่หนึ่งเราก็เตรียมหาถาดมาแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างในรูปนี่นะ
อ๋อ ค่ะ
ในปลาเนี่ยนะเขาจะไปไข่ในนั้น
อ๋อค่ะแล้วอย่างนี้คุณลุงมีตัวอย่างลูกพอจะมีตัวอย่างลูกปลาให้หนูดูบ้างไหมคะ
รวมกับ อ๋อ
ที่เพาะพันธุ์
ลูกปลางั้นเดี๋ยวไปดูอีกตู้หนึ่งที่เป็นตัวแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แถวนี้ก็จะเป็น ลูกมัน ที่เกิดมาแล้วนะ
คือเริ่มมีปีกบินบินแล้วใช่ไหมคะอย่างเงี้ย
นี่หมายถึงว่า จะเริ่มผ่านขั้นตอนที่ว่าอะไรอ่ะ4 วันแรก
อ๋อ
ตัวงอแล้วก็ตัวตรง แล้วก็มาเป็นบิน
ค่ะ
นี้เขาบินมา5 วันละ พอ1 เดือนนี้นะตัวเขาจะใหญ่ละน่าจะขนาดใบมะขามละ
อ๋อที่เราเห็นตรงตู้นู้นใช่ไหมคะอ่าด้านล่าง
หมายถึงว่านั่นก็คือเป็นลุงจะเรียกว่าอนุบาล 2อันนี้เป็นอนุบาล 1นะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูอนุบาล2กัน เนี่ย เอาหลังจากนั้นอันนี้มันเป็นอนุบาล2
ค่ะ
หมายถึงว่าตัวมันจะใหญ่ขึ้นละน่าจะเท่าใบมะขามนะ
ค่ะ แล้วหลังจากอนุบาลสองเนี่ยเราใช้เวลานานไหมคะกว่าจะมาอนุบาลสามเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลละการถ่ายน้ำการให้อาหาร การ อะไรดูว่าเขาจะติดโรคไหมเนี่ย
ค่ะ
พัฒนาการเขาจะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับการดูแล
ค่ะแล้วอาหารนี่จากอนุบาลหนึ่งนี่เราก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะ
อันนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นอาหารซึ่งอะไรเป็นอาหาร ก็จะมีอาหารสด กับอาหารเม็ด
ค่ะ อ๋อ
อาหารสดก็จะมีหนอนแดงหรือว่าอาร์ทิเมียแช่แข็งซึ่งโปรตีนมันจะสูง
ค่ะ
จะทำให้โตไว
อันนั้นอนุบาลสามนี่ปหนึ่งเลยใช่ไหมคะเนี่ย
อันนี้คือเข้าป.1 ละ
ปหนึ่งแล้ว
พอเข้าป.1 เนี่ยนะเริ่มขายได้ละ
ค่ะ
หลังจากนี้เราจะเอาเข้าฟอร์มละ
งั้นเดี๋ยวรบกวนคุณลุงช่วยพาหนูเดินดูด้วย
ด่วนละ ไปเดี๋ยวไปดูที่เข้าฟอร์ม
ค่ะ
เนาะ
เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ และอันนี้คือขั้นตอนอะไรคะคุณลุง
อันนี้ก็หมายถึงเราจะมาขายละเราก็มาเข้าฟอร์ม
ค่ะ
ฟอร์มก็จะแยกเป็นห้องห้องห้องเนี่ยนะ
ค่ะ
ห้องนี้มันจะ ไม่ถึงกันนะห้องใครห้องมัน แล้วเราก็ต้องต่อท่อออกซิเจนเข้ามาทุกห้องเลย
ค่ะ
ทุกช่องที่ใส่ปลา
ค่ะ
นะ
เรียกได้ว่าเหมือนเป็นบ้านปลาเลยอย่างเงี้ยใช่
ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเขาจะมีบ้านของเขาละ <laughs> เป็นส่วนตัว
บ้านใครบ้านมันใช่ไหมคะ
ส่วนตัว
ค่ะ
อันนี้ความเป็นปลาหมอนั่นนะก็จะเริ่มพัฒนาการละเริ่มกลางเริ่มสวย
อ๋อ ค่ะและทีนี้นะคะเราก็ได้ลูกปลาหมอสีที่สวยงามกันแล้วนะคะแหมเห็นอย่างนี้แล้วหนูชักอยากจะเพาะพันธุ์ปลาหมอสีดูบ้างจังเลยค่ะสงสัยต้องมาขอคำปรึกษาจากคุณลุงอีกไปอีกนานเลยค่ะ
ครับได้ครับ
หวังว่าคุณลุงจะให้คำปรึกษาหนูอย่างเต็มที่เหมือนเดิมนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลุงทศนะคะเป็นอย่างสูงที่มาให้คำแนะนำนะคะเรื่องปลาหมอสีในวันนี้นะคะสุดท้ายนี้นะคะหนูขอขอบพระคุณค่ะ
สำหรับปลาหมอสีนี่นะ ผมก็อยากจะ ส่งเสริมและก็แนะนำคนที่เพาะเลี้ยงนั้นนะให้ได้เลี้ยงโดย ถูกต้อง โดยจะเลี้ยงในแบบสวยงาม หรือในแบบทำเป็นธุรกิจก็สามารถที่จะทำได้ นี้ถ้าจะเลี้ยง ทำเป็นสวยงามก่อนน่าจะเป็นจุดเริ่มแรก แล้วก็ค่อยพัฒนาความรู้ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะ เป็นขั้นตอนไปเองถึงการเพาะพันธุ์ นี่การเพาะพันธุ์นั้นนะผมว่ามันไม่ยากเกินกว่า เราที่จะทำได้ เมื่อทำได้แล้วนะผมว่ามันเป็นอาชีพเสริมได้ ดีทีเดียว นะครับ ผมก็อยากฝากให้ ผู้ที่ชอบในเรื่องสัตว์เลี้ยง ก็ได้มาชอบปลาสวยงามโดยเฉพาะปลาหมอสีนี่นะครับขอบคุณครับ
ธรรมชาติอันสวยงามของปลาหมอสี นอกจากที่จะสร้างความเพลิดเพลินให้กับผู้เลี้ยงและผู้ชมแล้ว ยังถือว่าเป็นปลาที่สร้างรายได้ให้กับผู้เพาะเลี้ยงอีกด้วย ปลาหมอสีในปัจจุบัน จึงถือเป็นปลาที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่ง อย่างคุณลุงทศ เจ้าของกิจการทศฟาร์ม เริ่มจากความชอบเลี้ยง เอาใจใส่ หาความรู้ จนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปลาหมอสีคนหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลก และทุกวันนี้คุณลุงทศยังเป็นคุณลุงที่มีความสุขกับการเพาะเลี้ยงปลาหมอสีอยู่ทุกวัน ดูแล้วช่างมีความสุขเหลือเกิน
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't.
Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my Snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yeah.